จ้าจ้าอี อีอ่านี่อ่ะเปิดเปิดเปิดหน้าต่อไปครับผม เปิดหน้าต่อไปนี่ไง นี่ไงครับนี่ ป๋องแปงจ๋าป๋องแปง ลูกอยากแข็งแรงเหมือนพี่ไผ่ใช่ไหม อยากแข็งแรงไหมครับ วันนี้ป้าลำไยพาพี่ไผ่มาเล่นด้วย พี่ไผ่มาเล่นนี่นี่นี่ดูดูพี่ไผ่นี่นี่ป๋องแปงอันนี้ดูพี่ไผ่นี่ อ่ะน้ำครับน้ำน้ำคำหนึ่งครับ นี่พี่ไผ่มาเล่นด้วยมามาเล่นบอลกันวิ่งเร็วพันพี่เตะสวย ปีนป่ายพี่ไผ่ช่วยแบกเครือกล้วยพี่ไผ่แบกเองเก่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 งพี่ไผ่เก่งจังเลย นี่นี่ไงนี่ไง นี่ไงครับผมนี่ไงเห็นไหม ไม่เอาเอางั้นเอาอะไรเอาอะไรป๋องแปงแต่งตัวนี่เอาป๋องแปงแต่งตัวใช่ไหม ป๋องแปงแต่งตัวใช่ไหมครับ แปงแปงแต่งตัวนี่ไง ป๋องแปงแต่งตัว เลือกตัวไหนดี ใช่ เลือกตัวไหนดีนะ นี่นี่เอาตัวไหนดี นี่ยายรู้แล้ว เด็กจะเอาอะไรเด็กต้องมานั่งข้างล่างใช่ไหม เด็กจะมานั่งข้างล่างใช่ไหมครับนั่งข้างล่างเล่นโยนโยนนี่เก็บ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 นี่ดีกว่ามา พูดนะ โอ้มานี่ มา ลงมา ครับลูก อ่ามามาเออเลยเลยเลยอะไรเลยอะไรเลยโอ้ครับครับเดี๋ยวยายเอาให้ลูกไม่เอาลูกไม่เอาป๋องแปงลูกจะเอาอันนี้อ่ะ ต้องถือใจ ก็ถือใจก็เพราะกินเขาอ่ะนี่ อันนี้ไงครับผม นี่ไงครับนี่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 โอ้ สมบัติเยอะแยะเลยสมบัติเยอะแยะเลยอ้าวโยนลูกโยนโยนเก็บนี่เก็บเก็บเก็บเร็ว เก็บใส่กล่องนี่เนี่ย นี่ไง เออเก่ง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 จังเลยครับ อ่ะเก็บอีกลูกเก็บอีก อ่ะเก็บอีกเก็บอีกโยนใส่อีกนี่ไง อ่ะนี่ไง เร็ว อ่ะเร็ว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  เอ้เก่งจังเลยเก่งครับผม อ่ะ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 เอาหูเก่งเด็กเก่งจังเลยน่ะ <laughs> นี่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 ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง อืมอ่ะโยนอีกโยนอีกลูกโยนอีกโยนอีกครับโยนอีกครับอ่ะเก่งเก่งให้ให้ให้แม่แม่ดูชินี่ไง อันนี้ไงโอ้เก่ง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 ครับเก่งครับผม เก่งจังเลยเด็กเก่งจังเลยครับอ่ะโยนอีกลูกโยนอีกโยนอีกอ่ะอ่ะยายเทให้ โอ้ นี่ไง อ่ะอ่ะโยนโยนโยน โยนเร็วอ่ะโยนเข้าไปนี่หนึ่งนี่ไง เร็วเร็วเร็วเอาเก็บให้หมดนะคะอู้ วายไม่เอาเอาพวกนี้เอาพวกนี้เนี่ยเก็บพวกนี้ให้ เร็วเก็บให้หมดลูก เอาใส่นี่ใส่ในกล่องนี้ใส่ในกล่องนี้ค่ะโอ้เก่งเก่งเก่ง เอาใส่อีกลูกใส่อีกแล้ว โอ้เอาใส่ให้ยายหน่อยเก็บให้ยายหน่อยครับ เก็บให้ยายหน่อยช่วยยายเก็บครับผม เอาเก็บเก็บนี่เห็นไหม นี่นี่นี่ นี่ นะ เฮ้ย เฮ้ย รถอยู่ไหนนะ รถลูกอยู่ไหนนะ นี่ไง ไม่อมลูกอมไม่อมไม่อมเพราะว่ามันหม่ำข้าว อืม นี่ไงเอานี่มา นี่ เอ๊ บึนบึนเลย เอ๊ เด็กจะไปเที่ยวไหนวะ อ้าวอะไรอยู่ในนี่มั่งลูกไหนดูชิ ไหนดูชิ ดูชิอะไรอยู่โอ้โหเอาสมบัติอีกแล้วเหรอโอ้โหสมบัติอีกแล้วเหรอสมบัติเยอะแยะเลย สมบัติเด็กเยอะแยะเลย <laughs> กว่าจะกว่าจะกินหมดทุกคน โตแล้วไง ตอนนั้นน่ะนั่งกินอ้ำเอาอ้ำเอาเดี๋ยวนี้ต้องมีอะไรแล้วต้องมีของเล่น ต้องอ่านป๋องแปง ถ้าไม่เอาป๋องแปงก็คือเล่นของเล่น จิ๊บจิ๊บจิ๊บ อ่ะอ่ะอ่ะโยนโยนดีกว่าโยนโยนนี่ไง อ่ะอ่ะเก็บให้ยายหน่อยครับเก็บให้ยายหน่อยครับผมโยนใส่นี่ลูกโยนใส่นี่เร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วโยนเร็วเร็วเร็วเก็บใส่กล่องครับ เก็บใส่กล่องเร็วเออเก็บใส่กล่องครับผมอ่ะอ่ะเก็บใส่กล่องให้หมดเลยเก็บให้หมดเลยลูกเก็บให้หมดครับ นี่เก่งจังเลยไหวไหวไหว อ่ะเด็กเก่งจังเลยครับ เนี่ยนะ นี่ไง อ่ะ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  อ่ะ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 เลอะเลอะเลอะอ่ะยายเช็ดให้ก่อนยายเช็ดให้ก่อนอ่ะเอาไปครับ อืม เพื่อน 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 ยายทำให้ คือว่าสิแล้วเอา เพื่อน น่ะ เอ๊ะรถอยู่ไหนนี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไงครับผมนี่ไง นี่ไงยายทำให้ นี่ เอาบึ้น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  อู นาน ปีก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 นาน อ่ะปีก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 ลบลบลบเนี่ยอ่ะลบลบอันลบลบก่อนลบก่อนอันนี้ปีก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 ลบก่อนครับผมลบคาโลหน่อยนะคาโลจะไปแล้วนะครับ ลบลบหน่อยพระเอกมา ใช่ไหมลูก พระเอกมาลบครับลบครับ อ่ะกินน้ำลูกน้ำครับ อืม อ่ะน้ำอีกนิดนึงลูกน้ำนิดนึงครับ ลบลบหน่อยพระเอกมาแล้วครับผมพระเอกมาครับ นี่นี่ยายทำให้ อันเนี้ยมันจะ นี่ล่ะ ค่าตะกี้ลูก เออ ครับผม เฮ้ย นี่ไง ปิ๊กปิ๊กปิ๊กนี่มาแล้ว เป๊กเป๊ก เป๊กเป๊กเป๊ก ทุกคน เชื่อสิแล้ว เชื่อสิได้แต่ละครับ อ่ะมานี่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 ลูกมาดูรถนี่ อ่ะปิ๊ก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 อ่ะบีบแต่กันบีบแต่ปิ๊ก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 หลบทางหน่อยครับรถมาแล้วครับผม นี่นี่ยายทำให้นี่ นี่ เห็นไหม น่า โอ้โห เอาบึ้นบึ้นเลยนี่บึ้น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 ดูสิดูสิ นี่บึ้น น่า อันนี้อันนี้ ปิ๊ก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  อืม ปิ๊ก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  นี่หนูดูนี่ อือหือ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  อ่ะ อันนี้ยายยายให้อันนี้ยายให้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้อ่ะ จับยืนเลยลูกยืนยืนขึ้น อึดอึดตึงอึดตึงอึดตึงหนึ่งสองสาม อ่ะยืนขึ้นลูกยืนขึ้น ยายจับให้ยืนหนึ่งสองสามอ่ะอู้ ตึง นี่ไง นี่ไง อืม สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะผม สวัสดีครับทุกคนก่อน สวัสดีครับ อายายให้น้ำครับผม น้ำน้ำครับผม อืม อืมอ่ะน้ำมีครับผม น้ำมีครับ น้ำน้ำครับ เออ อึบอึบอึบอ่ะยืนครับผม ยืนครับผม ตึงตึงตึงตะดึงตะดึง นี่ใหญ่ใหญ่เอาเนี้ยไหนไหนรถอยู่ไหนรถอยู่ไหน นี่ไง เด็กหน่อยอยากนอน อ่ะ นี่ นะ เอ๊ยยายจะเอาอะไรให้ลูกดีนะ โอ้ รู้แล้ว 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 เอานี่ เอานี่ ยายเอานี่ให้ นี่ไง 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 ตึง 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 อันนี้อะไร สปาเกตตี้ อ่ะ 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 เด็กนั่งลงเลยครับผม อ่ะ ดูสปาเกตตี้สิ สปาเกตตี้ อันนี้วุ้น อันนี้ถั่วลันเตา นะ อันนี้อะไรเนาะ อันนี้อะไร อันนี้ไก่ กุ๊กกุ๊กไก่เลย กุ๊กกุ๊กไก่เลยใช่ไหม อืม กุ๊กกุ๊กไก่ อันนี้น้ำส้ม น้ำส้มนี่น้ำส้ม อันนี้แก้วมังกรครับ น่ะ ดูแม่ไก่สิ ครับ แล้วนี่อะไรนี่ อันนี้อะไร ไหนดูสิ ว้าว ส้มเลย มีส้ม มีไข่ดาว อะไรนี่ลูก อะไรเนี่ยอ่ะมีพริกหยวกด้วยเหรอ อันนี้นี่นี่ อ่า นี่ไง แอนิมอล แอนิมอล นี่ไง อะไรเอ่ย มีอะไรมั่งนะอ่ะปิดไว้ก่อนครับ ดูแค่นี้ก่อน ดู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 แค่นี้ก่อนครับ ครับลูก นี่ยายเอาให้ดูนี่ อันนี้อะไร อันนี้ อันนี้วัวตัวเมีย อันนี้ลูกเป็ด แมวเหมียว ดูไหมเหมียว อันนี้ห่าน อันนี้ลา แมว ลูกแมว อันนี้หนูตะเภา หนูตะเภาครับผมอ่ะน้ำยายให้น้ำครับผม หนูตะเภา อะไรต่ออีกนี่ไง แกะ อันนี้แม่ไก่ กระต่าย ลูกหมู หนู สุนัข นี่สุนัขลูกสุนัข อันนี้ลูกไก่เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ แพะ ไก่ตัวผู้ ลูกหมู แกะ กระรอก ลูกเป็ด
ใครร้องไห้เนี่ย
ห่าน ควาย ม้า ไก่งวง แม่วัว อ่า พี่พึ่งมาแป๊บหนึ่งพี่พึ่ง
แตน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 
พี่พึ่งมาดูการ์ดให้หน่อยเร็ว
แตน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 
มาพาคาโลดูการ์ดหน่อยเร็วครับ
แตนแตนแตน
เอาอะไรอีกลูกเอาผักดีกว่าเอาผักดีกว่าพี่พึ่งเอาผักนี่ผักผัก
อ่ะ โอ้โหกินข้าวยังไม่หมดเลยลูก
ใช่
ตายละ
นั่น
แต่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 
เออเนี่ยอันนี้ ผักเลยผักเลยพี่พึ่งผักผัก
แล้วพาอะไร
ผัก งานง่าย
ข้าวโพด หอมยายข้าวโพด หอมยายหอมยายใช่ไหม
ใช่
หอมยายข้าวโพดหอมยายอันไหนข้าวโพด
<laughs> อันไหนข้าวโพดครับ
ข้าวโพดอยู่ไหนครับ
เออเก่ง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 ตบมือตบมือคร
ถูกปะเนี่ยเอ้ ย เก่งัเก่ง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 มากเลยเก่งมากมาพี่เอาใหม่รอบนี้นะ
บตบมือ เก่งครับผมอ่ะน้ำครับผมน้ำครับผม น้ำครับ
นะเดี๋ยวฟังก่อนนะกระเทียม ใบกะเพรา กระเทียม ใบกะเพรา
ใบกะเพรา
กระเทียมใบกะเพราอันไหนกระเทียม
อันไหนกระเทียมครับผม
กระเทียมอยู่ไหน
อ่ะเลือกเลือกให้พี่พึ่งก่อนไหนกระเทียมครับ
เด้อเนี่ยฟังก่อนฟังก่อนฟังฟังฟัง
เอาปิดปิดปิดอันนี้ปิดปิดก่อน
ฟังฟังฟังอยู่ฟังพี่ก่อน
อ่ะปิดครับนู่นนู่นนู่น
อันเนี้ยเนี่ยดูดูตั้งใจค่ะอันนี้กระเทียมนะอยู่เดี๋ยวฟังก่อนกระเทียม
ต้องเก็บ
กระเทียม ใบกะเพรา กระเทียมเดี๋ยวก่อนตั้งใจก่อนสิครับเด็ก
เด็กตั้งใจครับ
กระเทียมใบกะเพรา กระเทียมใบกะเพรา กระเทียม ใบกะเพราอันไหนใบกะเพราใบกะเพราอยู่ไหนครับใบกะเพรา
อันไหน ไหนใบกะเพราเก็บจับไหนเลือกให้พี่พึ่งก่อนใบกะเพรา
ใบกะเพราอยู่ไหนครับใบกะเพราเอ้
โอเคเก่งเก่งตบมือตบมือครับผ
ยเก่ ง เก่ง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 ใครเยอะเก่งเก่งใครเยอะเก่งเก่งวันนี้เอาที่หนึ่งกลับมานะโอเคนะพี่รอรีดผ้าอยู่บ้านนะ
ม
โอเคนะพี่รอรีดผ้าอยู่บ้านนะโอเคนะ
พี่รีดผ้าลอยอยู่บ้านนะ
น่ะ พี่รีบผ้ารอบ้านอะไรเลยนะ
ใช่
พี่รีบผ้ารออยู่บ้านนะพี่พี่รอรีบผ้า
ใช่ พี่รอรีดผ้าอยู่บ้านนะมันกลับกันไง
อ๋อ
ที่ถูกต้องก็พี่จะรีดผ้ารออยู่บ้านนะ
อ๋อโอเคพี่จะรีบผ้ารออยู่บ้านนะโอเคนะ
โอเคนะโอเคไหมครับลูก
อ่ะนะนะเฮ้ยมันเลอะหมดแล้วค่ะโล
นู่นนู่น นี่อะไรนี่ ขิง
ขิง ดอกกะหล่ำ
กะหล่ำดอก
โอ๊ยอะไรอ่ะทำไมมันกลับด้านหมดอ่ะแม่ เหนื่อยจริง
อ่าดูสิดูสิ
อ่ะขิง
ขิง
กะหล่ำดอก
กะหล่ำดอกดูสิน่ะ
ขิง
ขิง
กะหล่ำดอก
กะหล่ำดอก
ขิง กะหล่ำดอกอันไหนกะหล่ำดอก
อันไหนกะหล่ำดอกครับ
กะหล่ำดอกอยู่นะครับ เฮ้ยเก่งอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้มันเป็นจริงจ้าอันนี้จริงจ้ามันเป็นขิงเข้าใจไหมครับอันนี้มันเป็นจริงจ้านะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมอ่ะอ่ะอ่ะเด็กเด็กจะเด็กจะดูอันนี้มั้ง
เฮ้ยทำไมไม่นั่งเก้าอี้อ่ะแม่
ไม่เขาเออนั่งเอาไปไปนั่งเก้าอี้มา
นั่งเลยจะได้
เอามา
นั่งเก้าอี้ให้เป็นที่
เอามา มามา
จะได้เรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะนั่งเลยอยู่นั่งเลยอ่ะนั่งเลยนั่งเลยไม่เป็นไรนั่งเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะนั่งอ่ะนั่ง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 
ให้เล่นของเล่นไงตะเกีย
เอ๋นะกินข้าวกินข้าวต้องนั่งครับกินข้าวต้องนั่งครับ
ดึง ดึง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 อ่ะดูนี่ดูนี่ดูนี่เด็กชอบดูผลไม้ นี่ไง นี่ไงครับผมอันนี้มังคุด กีวี มะม่วง มะละกอ กล้วย แตงโม ขนุนสตรอเบอรี่ ทุเรียนบลูเบอรี่ น้อยนา แคนตาลูป ฝรั่ง ส้มโอ แก้วมังกร
อ่ะ
สับปะรดสับปะรดว้ายอันนี้อันนี้เงาะไงเงาะเงาะเงาะคาโลชอบกินเงาะใช่ไหมครับ ชอบกินเงาะกันทั้งวันเลยแอปเปิ้ล ทับทิม มะพร้าว ส้ม ชมพู่ เชอรี่ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ องุ่น มังคุด กีวี มะม่ว
เออไม่อมข้าวไม่อมข้าวเคี้ยวเลย
ง มะม่วงครับผม มะละกอครับผม มะละกอ กล้วย อันนี้แตงโมค่ะเราชอบแตงโมใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้ขนุนขนุนเต็มขนุนยังไม่ได้กินเลยลูกยังไม่เคยกินขนุนเลยนะครับอันนี้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ ทุเรียนทุเรียนลูกก็ยังกินไม่ได้ลูกยังเด็กอยู่บลูเบอรี่
เยอะ น่าฟัง
น้อยหน่า อ่าน้อยหน่าลูกเคยกินแล้วแคนตาลูปลูกก็กินเมื่อวานแคนตาลูปฝรั่ง ฝรั่งลูกก็ยังไม่เคยกินเลยอันนี้ส้มโอส้มโอลูกเคยกินแล้วส้มโอแก้วมังกรแก้วมังกรลูกกินแล้วอันนี้ฉับปะรดฉับปะรดอ้าวยายจะถามนะง่าอันนี้อันนี้อันนี้อะไรอันนี้เงาะใช่ไหมครับผมอายายจะถามแล้วนะ
ใช่น้ำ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 
ยายจะถามแล้วนะ
ไปโยไป
ยายจะถามแล้วนะ ยายจะถามแล้วนะโช ชมพู่ องุ่น ชมพู่ครับ ชมพู่ครับองุ่นครับ อันไหนจุ๊บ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  จุ๊บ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  อันไหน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 องุ่นครับผม องุ่นครับ ตอบถึงเลยตบมือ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 เก่ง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 ครับผ
อยู่เก่งมากเลยอยู่เก่งมากเลย
มเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอ อเยี่ยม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 
เก่งมากเลยครับ
เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมอันนี้เอาสีแดงๆเหมือนกันเลยนะ ยายจะแกล้งเด็กนะอันนี้ลิ้นจี่ เชอรี่ เด็กดูนี่ก่อนครับผม เด็กเชอรี่ ลิ้นจี่ เชอรี่ อันไหน จุ๊บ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  จุ๊บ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  อันไหน เชอรี่ครับผมเชอรี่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 อยู่ไหนชึบชึบชึบเชอรี่อยู่ไหนครับผม
เก่งหรือเปล่า
อาหยิบให้ยายก่อนเชอรี่อันไหน เชอรี่เชอรี่ครับ เชอรี่อยู่ไหนนะ เชอรี่อยู่ไหนเด็กเด็กเด็กอ่าอ่ายาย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 บอกใหม่เพิ่งจะเอานี้ออก
เดี๋ยวมันเปื้อนเสื้อนะเด็กอ่ะ
อ่าเอาใหม่ครับผมเชอรี่เชอรี่ ลิ้นจี่ครับผม ดูไหม ดูไหมครับ อันนี้ลิ้นจี่ อันนี้เชอรี่ครับ
อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อ่ะจุ๊บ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  เชอรี่อยู่ไหนครับผมอันไหนเชอรี่ครับ เชอรี่อันไหนอ่ะเอาหยิบให้ยายก่อนเชอรี่ครับ เชอรี่ครับโอ้เชอรี่ครับอยากนอน
โอ้ยจะสำเร็จอยู่แล้ว
ใกล้หมดแล้วลูก
เย่เย่เย่อ่ะเย่เย่เย่
อ่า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 ไม่เอาไม่เอาไม่ตอบใช่ไหม
ไม่อมข้าวนะเด็ก เด็กไม่อมข้าวนะเคลียร์ด้วย
อันนี้อ่ะ ยายเอานี้ให้
เคี้ยวกินเคี้ยวกิน
อันนี้ส้ม อันนี้มะพร้าว อันนี้ส้ม มะพร้าวชุบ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 อันไหนมะพร้าวครับผม มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวไม่พร้าวมะพร้าวไม่ถูกแล้วครับผ มอันนี้มันชมครับ
เนี่ยเขาแม่ยังไม่ได้นอนตอนเช้าเลยปกติจะนอนตอนเช้าใช่ไหม
ใช่ ใช่เขาตื่นแต่แต่ตีห้าไง
เอ อเป็นไงถึงว่าเด็กเรียน
อันนี้อันนี้ อันนี้ทับทิม แอปเปิล
น่าจะง่วง
ทับทิมแอปเปิลอันไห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 นทับทิมครับผม ทับทิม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  ทับทิมเออเก่งครับผมอ่ะอ่ะอ่ะหยิบหยิบถูกแล้วครับผมเก่งเก่งตบมือตบมือตบมือ ตบมือตบมือตบมือนี่ อันนี้ยายจะเอานี้ให้ดูนี่ไงอันนี้เงาะ สับปะรด เงาะ สับปะรด เงาะ อันไหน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 เงาะครับผมอันไหนเงาะครับผมเด็กครับอันไหนเงาะ เงาะเงาะเงาะ
เนี่ยฟัง
เงาะ เงาะครับผม เงาะครับผม โอ้เงาะเงาะเงาะอันไหนเงาะ
เนี่ยรีบกินข้าว
เอาเอาน้ำให้กินหน่อย เออเงาะเงาะครับเงาะ
รีบกินข้าว กินข้าวเสร็จอาบน้ำเสร็จก็ไปนอนเลยไม่ต้องเล่นแล้วไป
โอ้ ง่วงนอนเด็กง่วงนอนครับโอ้เด็กง่วงนอนครับโอ้ โอ้กินข้าวให้เสร็จก่อนลูกมันยังไม่เสร็จนะครับผม อ่าเนี่ยโอ้
ไม่ได้
เออเออเออ
โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก
หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกเอาอะไรอีก
ใจเย็น
อันนี้ไงพี่พึ่งอ่ะพี่พึ่ง
น่าจะ
นี่ไงยายจะเอานี่ให้ดูเอาปองแปงแปงฟันนี่ไง เอาลูกจะดูปองแปงใช่ไหมไหนไหนไหนปองแปงปองแปงป้อนพี่ป้อนป้อนป้อนใกล้หมดแล้ว ป้อนป้อนกินให้เสร็จลูกกินให้เสร็จแล้วไปอาบน้ำนอน อันนี้ไงลูกจะเอาเรื่องไหนดีปองแปงไม่อยากกิน อันนี้อันนี้ปองแปงไม่ยอมนอน อันนี้อันนี้ปองแปงแต่งตัวเอาเรื่องไหนอ่ะลูกลูกเลือกโอ้เอาปองแปงเอาปองแปงปองแปงไม่ยอมนอนทำไมปองแปงไม่ยอมนอนล่ะครับนายาอ่านให้มา นี่ไง ปองแปงไม่อยากนอนกอดหมอนไม่ยอมหลับแม่ครับไม่ง่วงครับ นอนหลับเถอะคนดี ทำไมปองแปงไม่อยากนอนเนี่ยคาโลอยากนอนแล้วเนี่ยปองแปงหลับนะหลับ แม่ครับหนูปวดจี ปวดจีเลยนี่นี่นี่ วาย วายวาย วายหนูปวดจีเลยเหรอ หนูก็จามเลยเหรอจามให้จู้เลยเหรอ จามให้จู้ให้จู้เลยเหรอ ว้าย อ่ะ นี่ไง หนูอยากกอดพี่หมี จะได้ฝัน ดี
โอเคไหม
จะได้ฝันดีหลับไว้ ใช่ไหมลูกใช่ไหมครับ ครับลูกครับ
ไม่นะ
เออเออ ใกล้สำเร็จแล้วลูกใกล้สำเร็จแล้ว
อาน้ำ อาบน้ำเสร็จก็นอนเลย
โอ้ โอ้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 อะอะอะไม่ไหวแล้ว
ไปไปไป
พักพักยกพักยกพักยก
ไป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 
พักยกเดี๋ยวมากินต่อตื่นมาค่อยมากินต่อก็ได้อ่ะปะปะปะ ปะปะ
มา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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ๊ายบายครับบ๊ายบายเด็กน้อยกินข้าวไม่หมดเลยครับเด็กน้อยง่วงนอนครับผม เด็กน้อยกินข้าวบ่เมื่อจอยเหลืออยู่นิดนึง แล้วก็เหลือไม่เยอะหรอก
อาบน้ำใช่ไหมจ๊ะแม่
เหลือติดเดียว
แม่อาบน้ำใช่ไหมจ๊ะเนี้ย
อาบน้ำเดี๋ยวแม่อาบน้ำให้จะได้นอนเลย
ไปอาบน้ำเลย
บ๊ายบายบ๊าย